สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฮือฮาลูกค้าสั่งเค้กวาดแบบให้ทางร้านดูก่อนเห็นสิ่งที่ได้ยิ่งกว่าเนรมิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจและเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตอย่างมากเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านเค้กแห่งหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพสุดฮือฮาลงในกลุ่มเบเกอรี่พอเพียงหลังได้มีลูกค้ามาสั่งทำเค้กและได้วาดแบบเป็นตัวอย่างให้ก่อนเห็นผลงานที่ออกมาแทบไม่เชื่อสายตาบอกเลยจำต้นฉบับแทบไม่ได้โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าลูกค้ามาสั่งทำเค้กโดยวาดรูปสิ่งที่อยากได้ทั้งหมดลงในกระดาษซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวมีทั้งน้องหมูผมสั้นดอกไม้ผีเสื้อและขอบีบครีมเป็นก้อนๆเพื่อตกแต่งด้วยแม้จะเป็นโจทย์ที่ดูยากแต่ทางร้านก็จัดให้ตามคำขอแถมตัวเค้กที่ทำออกมาไม่ใช่แค่ตรงตามบรีฟแต่สวยเกินบรีฟจนลูกค้าแทบจำบรีฟเดิมของตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะบัตเตอร์ครีมที่ทางร้านจัดให้ทั้งก้อนแบบจุกๆสาแก่ใจลูกค้าทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาชื่นชมและอึ้งในฝีมือของทางร้านพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทางร้านเนรมิตออกมาได้สวยมากจริงๆจำต้นแบบแทบไม่ได้เลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ